ของหวานเนี่ยฝั่งนู้นเวทเยอะเนี่ย ฝั่งนู้นมีตรงบางไว้ช้างตัวเดียวเนี่ย ของหวานบัตเตอร์ไฟเลยเนี่ย
หลับทีเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอด โอ้ช้างเรือตายแล้วนะ
อะไรทำอะไร ตามมาดิ
โอ้ สายวิ่งเนี่ย ต้องวิ่ง 100 เมตรชาย
ใส่ อ้าวเหี้ยมันหลงแล้วนะเอ้าผมไม่เจอย้อน
ก็ยอนมันชอบ อย่างนี้ตลอดอะ
ยอมันแหลม ยอมันแหลมมาก
ไม่ควรนะยอน เอาตัวรอดไม่ได้ เอาดิ วิ่งล่อเนี่ย400 เมตร4คูณ100 4คูณ100
4คูณ100 เมตรชาย
เอาดิ เอาดิ
ใส่จุก หมอใส่จุก
เอ้ย ทำอะไรทำอะไรเอาดิเอาดิ
มันก็วิ่งตามพี่อยู่คนเดียวนะไม่ตามคนอื่นนะ
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
มันคงแค้นนะไอ้เหี้ย
เอาดิ
เดี๋ยวกูจับไม่ได้สักทีเย่
เอาดิเอาดิกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเอา
<laughs> อู้มาแล้ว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 
กับ
ช้างเอาไม่อยู่ช้างมันกัน
มาแล้วโว้ยมึง
ตัน
หนีไปไหน
ปล่อยมาปล่อยเขานี่มาสองคน
นี่นะ นี่นะ
ไปบุกกันเลยกูกันบ้านเอง
นะ
skill กูมันกันบ้านได้
ทำอะไร เอาดิเอาดิ
ผมออกมาซื้อ
ตามมาดิ พี่ดันไปพี่ดันไปพี่ดันไป
ออกมาซื้อสองอันได้ไหม ออก
ถ่ายไปเลยถ่ายดันดันดันไปเลยกูกันบ้านคนเดียวพอ
โอเคพี่ ผมนี่ออกหนังสือสองอันเลย
ดันไปดันไปดันไปเขากำลังตามอยู่ เขากำลังตามพี่อยู่
ออกหนังสือสองอัน
ตามหมออยู่ว่ะ
ติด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 
ตามหมออยู่ว่ะ ติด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 
ติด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  หางมึงจะถึกเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยไปดันเลนอื่นเถอะปล่อยไป
ไวเลตโหดอ่ะ
ตายจะตายแล้วยังไงตายแล้ว
เออ เออ
รู้จะตายจะตาย
เฮ้ยไม่ได้
เอ้ ยไปกลางพิกซี่
กลางครับกลางครับ
เมื่อกี้
Comeback is real อ้าวจบแล้ว ครับ
ไอ้เหี้ยชนะเฉย
โอ้โห
พี่โอ้จบสวยอันติ
แม่
โอ้เหี้ย
Comeback is real
แทงใส่จุกไอ้เหี้ย
โอ้ มันคงรำคาญน่ะจริงๆนะบอกเลย
เออ